มาทุกคน เรามาแวะร้าน เฮียหวังด้วยมีการ์ดจอด้วยเฮียหวังสวัสดีครับผม โอ้มีการ์ดจอด้วยวันนี้
ของเก่ารุ่นเก่า
ของเก่าใช่ไหม ของเก่าเราเอามาเล่าใหม่
นี่มัน รุ่นเก่าเก่าแล้ว
ใครอยากได้การ์ดจอเอาไว้แบบ เล่นเกมเบาๆก็ ไม่ใช่จะเบาเราไม่ใช้แก้ขัด <laughs> อย่างนี้นะไอ้แก้ขัดเนี่ย ไอ้พวกCPU บอร์ดที่ไม่มีการ์ดจอแล้วการ์ดจอตัวหลักเสียอยู่อะไรเงี้ย จะแก้ขัดได้นี่ GT 8600อ๋อ28 เมกตัวนี้ เล่นเกมสมัยก่อนก็ได้อยู่นะ
ไม่น่าได้แล้วมั้ง
โอ้
เล่นเกมไม่น่าได้แล้ว
เกมสมัยเก่าๆได้อยู่ <laughs> สมัยเก่าเว้ย อันนี้ DDR5 เลยนะน่าจะได้อยู่นะ ถ้าเป็นเกมคอมแบบว่าน่าจะได้อยู่ ถ้าเกมแบบ เหมือน BlueStacks อะไรเงี้ยหานะไม่ได้ นี่ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะ รุ่นใหม่อยู่อ่ะอันนี้ไงรุ่นใหม่อยู่ไม่ HDMI ด้วย GT 240ตัวนี้ DDR5 512 เมก ฮะ อ๋อไอ้ขนาดฮาร์ดดิสก์1 เท 1 เทราไบต์ เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามเฮีย ตอนนี้ GS เหรอ GS 9600ค่าย NVIDIA นะ
รุ่นโบราณโบราณ
โบราณโบราณ วันนี้เดี๋ยวน่าจะไปดูฝั่งโน้นว่าของเฮียมีอะไรบ้างที่
ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่
นะ
ยังไม่มีของมาเลย
นี่ ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวค่อยถามเฮียนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน iMac ตัวนี้เครื่องที่แล้วไปตอนนี้
ตัวเนี้ยตัวใหม่มา
ตัวใหม่มาผมก็ว่าอยู่อ๋อ เท่าไหร่ตัวนี้เฮีย
10,000 บาท
เครื่องสเปคอะไรครับผม
Core i5 2012 แรม8ฮาร์ดดิสก์
i5
HD 25 HD 500 จิก
อ๋อ i5 i5 เจนไหนนะ
i5 2น่าจะเป็น2012อ่ะ
อ๋อ2012
ปี2012
2012ก็ในประมาณเจน3เจน4เนาะ
แล้วก็10แรม8จิก
น่าจะ อ๋อแรม8จิกนะครับ
ที่ ฮาร์ดดิสก์ HD 500 จิก
อ๋อฮาร์ดดิสก์500จิกนะครับทุกคน นี่แล้วก็เอ็กซ์นอไอฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เฮียก็มีนี่4 เทนะทุกคน
1,900
1,900นะครับ ไม่โชคดีเหมือนผมนะผมซื้อวัดดวงไปใช้ได้นะแล้วก่อนนะ
อันเนี้ย
ใช่นี่เฮีย test ใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้1,900ทุกคนถือว่าถูกนะว่า4 เท1,900ไม่มีแต่4 เท3 เท 3 เทเท่าไหร่ครับ
เทหนึ่งเท
3 เทเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาไว้1,300พอ
1,300มันเนาะ แล้วก็ โอ้นี่ก็4 เทเหมือนกันนะ
ค่ะ
2 เท1 เท3 เท Apple Watch หมดแล้วเฮียใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ออกยังอยู่
อ๋อยังไม่ได้ออกมาใช่ไหม
ข่าวยังอยู่
อ๋อ เพราะว่าเฮียเอาเก็บไว้ก่อนนะครับนี่นะ
ยังเพิ่งมา
เอาไม่ทัน <laughs> เอาไม่ทัน
วันนี้มาสาย
วันนี้มาสายผมก็มาสายเหมือนกันวันนี้ผมมาประมาณ9 โมงกว่าๆ
เหรอ
ตอนนี้ผมดูแล้วเฮียเวลา 10:24 แล้วคนที่ถามเวลานะทุกคน ออกมาสายนิดนึง
อืม
อ๋อนี่อันนี้900อะครับ
เอ้ย
ไม่ใช่นะมือปิดไว้นะ <laughs> แล้วก็อันนี้ Lenovo ตัวนี้ เป็น
ไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
เครื่องไม่ติด
ก็ไม่ติดเนาะ แต่ว่ามันสวยดีนะมันเป็นเหมือนไอ้นั่นแหละเฟืองอะไรไม่รู้ทุกคนเลย
Core i7 ทัชสกรีนด้วย
อ๋อ i7 ทัชด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปขอดูแรมก่อน
ตอนแรกมันติดนะ
ตอนนี้มันติดใช่ไหมครับ
ใช่มันมือว่าไอตัวติดเปิดมันไม่ค่อยดี
อ๋อ
ไปซื้อไอตัวอะแดปเตอร์มาต้อง1,500
อ๋อแล้วก็ไม่ติดใช่ไหมครับ
ใช่ไปเช่นมาไม่ติด
<laughs> เดี๋ยว แรมตัวนี้ DDR3 1600 แรม PC นะทุกคน เหมือนกันตัวนี้เป็น DDR3 เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ DDR3 อ๋อ2 จิกคูณ2เป็น4 จิก เดี๋ยวผมดูไอตัวนี้ก่อนครับ ตัว Lenovo ตัวนี้ก่อน อ่ะ Lenovo มันต้อง กดตรงไหนบ้างไม่มีเปิดได้เลยใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ไม่มีเปิดเลย พังก็พังให้มันพังไป
ฮะเอางั้นได้เลย <laughs> แซวไปเลยนะ เดี๋ยว FC ด่าผมอีก
ตอนนี้มันยิง M2 256ด้วยนะ
อ๋อ
256หรือ512เนี่ย
อ๋อ
ถ้ายิงมา
ครับ ตอนแรกสวิตช์ปิดเปิดมันไม่ค่อยดีอะเนาะแล้วก็ มันก็เลยลามไปถึงไอตัว เครื่องเปิดไม่ติดนะทุกคน
ดูได้เลยครับแต่ว่ามันขายตามสภาพนั่นมีแค่จะกินบางจุดไม่ได้
Lenovo ขายเท่าไหร่เฮียตอนนี้
2,500
2,500นะทุกคน ใครที่จะเอาไปซ่อมต่อว่าน่าจะใช้ได้อยู่เลยนะเนี่ย
ก็
น่าซ่อมอีกประมาณ1,500เนาะ อาจจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนภาคจ่ายไฟใหม่อ่ะ แล้วเวลาเสียบไปปุ๊บเนี่ยไอตัวไฟมันติดอยู่ปะ
ไฟเข้าไหม
ไม่ เห็นมันติดเลย
ไฟเข้าไหมครับ เข้าอยู่ไหม ต้องดูอาการให้เขาก่อน ไม่ไปดูถ่ายไปก่อนครับ
แล้วก็ตัวต้อง1,500
โอ้โหเตอร์แพงด้วย
อ๋อ
นี่อันปะอ๋อนั่นถูกแล้วใช่ไหมอ๋อมันเป็นอย่างนี้คู่เลยใช่ไหม
อ๋อเป็น
ใช่มันดึงอันนี้แหละ
USB เหรอ
อ๋อ
มันดึงของ USB นั่นแหละ
อ๋อ
ตอนแรกมันติดอยู่อะ
ตอนแรกมันติดอยู่ใช่ไหมครับ
เครื่องมันติดอยู่แต่ว่าไอ้ตัวปิดเปิดนะไม่ค่อยดี
อ๋อสวิตช์ปิดเปิดมันไม่ค่อยดีตอนแรกทุกคน มัน ไม่มีไฟสตาร์หน้าบอกอ่ะเนาะ
ใช่
ถ้ามีบอกจะได้รู้ว่าไฟเข้าหรือไม่เข้าไง ใครที่สายช่างเอาซ่อมต่อตรงนี้เป็นคอย7นะเดี๋ยวสายช่างเทเนียก่อน ครับผม
คอยที่
ตอนนี้เป็นคอย7นะทุกคน Lenovo 80 MK ชื่อโมเดลมันอ่ะนะ 2,500 มี Windows แท้ฝังมาให้ด้วย
เสียดายเนาะ ใช้ได้ไม่ค่อยดี
ถ้าซ่อมประมาณ 1,500 มั้งถ้าแก่ไฟน่าจะเสียถ้าบอกเฮียว่าเปิดติดอยู่แล้วก็พอมันดับไปก็มีแค่นี้
ตอนแรกมันติด
ใช่ครับ แต่อยู่ๆก็เปิดไม่ติดเลย เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่า โอ้มี iPhone อะไรด้วยใครตามหา อะไร iPhone อะ อะไรไง iPhone 6 Plus 1,100 เปิดไม่ติด มา นั่นไงเฮียเพิ่งเอามาแล้วไง อ๋อ Apple Watch
ยังเหมือนเดิม
นั่นเหมือนเดิม
<laughs> ไอตัว 44 มีขายหมดแล้ว
อันนี้J7 J7 Pro J7 Pro J7 Pro นั่นก็ใช้ดีนะ นี่ทุกคน
ตอนนี้หาของไม่ค่อยมีเลย
อ้าวเหมือนอันนี้เหมือนมีซิมอยู่ข้างในด้วยนะเปิด 4G ได้ไปก่อนนี่เครื่องเฮียป่ะเนี่ยเฮีย
ใส่ซิมไหมเหรอ
ลอง เนี่ยเฮียลองซิมไหมเปล่า ใช่ไหมมันมีซิมอยู่ข้างในน่ะ
เออมันเหมือนมีข้อความเข้าค้าง
ใช่ มันมีซิมอยู่ข้างใน อันนี้ 1,300นะฟอนต์หน่อยปะ จัดเรียงให้เฮียก่อนจัดเรียงดีๆก่อน ตรงๆกันให้สวยๆกัน โอ้ Apple Watch ถ้ามี Apple นะถ้ามี iPhone นะเนาะ จัดให้เลยนะ เดี๋ยวรอเฮียจัดร้านเสร็จก่อนเดี๋ยวขอดูฝั่งโน้นนะคนน่าจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ มาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ โอ้ร้านเฮียมี หลายอย่างกันนะวันเนี้ยเห็นปะ เห็น โน้ต A5 ของ Xiaomi แล้วก็ หัวเว่ย GR5 มีเยอะอย่างนั้นทุกคน แล้วก็ตอนนั้นอะ เห็นไหม iPhone ก็มีนะ iPhone 3500 คง ไม่ต้องดูข้างในแล้วนะ เห็นไหม มี Sony Xperia XA2 ตัวนี้ Ultra 5,500 บาทนะครับ แล้วก็ Sony Xperia L2 ตัวนี้ 2,900 แล้วก็จะมีตัว iPhone ตัวนี้เข้าใจน่าจะเป็น iPhone ไม่ 6 ก็ SE นี่แหละ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ดิ 6 วะ เหรอ iPhone 6 มั้ง 3,500 ทุกคน แล้วก็ หัวเว่ย Mate 20 ตัวนี้ 8,500 แล้วก็ตัวนี้หัวเว่ย P40 ยังมีอยู่ 13,000 แล้วก็หัวเว่ย P10 ตัวนี้ 3,500 โอ้ย P10 Plus เหรอ P10 Plus ต้องรอเขานี่ของหายากแค่ อ๋อ ต้องรออยู่ใช่ไหมเฮ้ย P10 Plus เนี่ยผมขอดู P10 Plus ตัวนี้หน่อยได้ไหมครับ เนี่ยนะครับ P10 Plus นะครับตัวนี้ สิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือในราคา 3,500 แต่ว่าได้เลนส์ตัว Leica Dual Camera นะครับตัวนี้ เราดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้คุณดวงถือกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
เอามาใกล้ๆตรงนี้
อ่ะ เปิดยังไงเนาะ อ๋อ
ว้าว ตัวใหญ่อ๋อตัวมันยาว
ข้อดีของมันก็คือมีตัวเลนส์ของ Leica นี่แหละ นะ
มันเคยดูแล้วเปล่าอ่ะฉันเคยดู
จะเป็น
จำไม่ได้อะ
เนี่ย P10
หัวเว่ย P10 Pro เหรอ
P10 Plus
P10 Plus
มาหัวเว่ย P10 Plus 3,500 กล้องคู่กล้อง Leica ด้วยนะ กล้อง Leica
หน้าจอกี่นิ้วอันนี้
หน้าจอเหรอ เดี๋ยวต้องดูตัวสเปคในกล่องมาก่อน น่าจะประมาณ6แล้วมั้ง 5.5 6 ถึง 6แหละ
ว่าอันนี้ 5.8แล้วนะเนี่ย
นี่น่าจะ มัน6แล้วมั้ง6 6คนละหน่อย อ่ะ เก็บไว้เฮียก่อนนะ แล้วก็ตัว P40 นี่ไม่แน่ใจว่าจะเคยดูหรือยังนะครับทุกคน โอเคมาก่อนนะครับ จัดเรียงให้เฮียก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้มี อันนี้เป็น iPhone SE หรือว่า iPhone 6 SE ใช่ไหมอ๋อ SE แล้วก็ ผมขอดูตัวหัวเว่ย P40 หน่อยนะครับ
อาทิตย์หน้าอาจจะมีของเข้า
อาทิตย์หน้ามีของเข้าใช่ไหมครับ
ไม่เยอะแต่ว่ามันมีอะไรเข้ามาหน่อย
ว้า มีอะไรเข้ามาแบบใหม่ๆ
ใช่แบบเต้นนิดหนึ่งได้ก็มี
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะทุกคนเริ่มหน่อยละ อ่ะ หัวเว่ย P40 นี่นะ
ไม่แก่นะ
อ๋ออยู่ในกล่องอยู่เลยทุกคน
ไม่แกะ
ใหม่นะ ยังใหม่เลยทุกคนไม่ได้แกะซีลออกนะครับ เครื่องใหม่นะครับ 13,000ชอบตรงมันเป็นเลนไลก้านี่แหละ นะ หัวเว่ย P40 แรม8 รอม 128 จิก
เบอร์เลข 8 5G ได้ด้วยเอา 5G ได้ด้วยเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยมันขึ้นว่า 5G อ่ะ
ไม่5G แล้วมั้ง P40 13,000นะทุกคนเดี๋ยวรออีกสักเดือน2เดือนอาจจะมีราคาลง <laughs> ถ้ารุ่นใหม่ออกมาแล้วทุกคน
มาต่อรองได้เลยครับ
ใช่ครับ อาจจะปีหน้าก็ได้นะบางทีถ้ามันอยู่ได้นานนะทุกคนกล่องยังไม่ได้แกะเลยมันเนี่ย
มาต่อรองได้
ใหม่กริปต่อรองได้นะครับใครสนใจ
ครับผม
ครับผมเอาให้เฮียก่อน น่าจะ ฝั่งนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมีตัว vivo ตัวนี้ก็ยังใหม่นะครับยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ ใหม่สดๆ
91C
Y91C นะครับตัวนี้ เครื่องใหม่นะครับมือหนึ่ง อ่ะ มาดู มี
อาทิตย์หน้ามันมีของเข้ามาหน่อยฮะ
เจ็ดหน้ามีของเข้ามานิดนึงหน่อยนึงใช่ไหมครับ หน่อยนึงนี่ประมาณ1คันรถ10 ล้อ
ก็มีเยอะเยอะอยู่เยอะพอสมควรอยู่
เนี่ยอันนี้ขยับไปไหนไม่ถูก
แต่ ต้องดูถ่ายรูปก่อนนะครับแป๊บนึง ก็ต้องถามการ์ดจอตัวนี้ตัวละ100 200แล้วตอนนี้อ่ะ
ก็200ทั้งหมดเลย
อ๋อ200ทั้งหมดใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่อยู่นะทุกคนตัวนี้เป็น DDR5 นะ512นะครับ ตัวละ200
200ก็เอาไปแบบว่า
GT 240 ไปใช้แก้ขัดนะครับ
แค่ขาด
<laughs> ก็บางเครื่องมันจะมีนั่นไงมีแต่ บอร์ดกับ CPU ใช่ไหมไม่มีการ์ดจอ ต้องแยกต่างหากอะไรเงี้ยบางทีการ์ดจอเสีย
และจอช่วงนี้รา
ใช่
คาดี
ซื้อใหม่เท่ากันเลย <laughs> ซ่อมการ์ดจอกับซื้อใหม่ในราคาเดียวกันนะครับ
อืม
<laughs> นี่ยังอยู่นะไอตัว40แล้วนะนี่เหลือตัว 44หมดแล้วใช่ไหมครับตัวนี้เหลือตัว
44หมดแล้ว
นี่กี่มิลนะเฮียตัวนี้
40
40มิลนะครับตัวนี้ ซีรีส์5 40มิล6,900อ๋อตัวนั้นมันตัวใหญ่อะเนาะ
ใช่
ตอนตัวใหญ่หมดไปแล้วนะครับทุกคน
หมดแล้ว
หมดไวนะครับแต่แค่นี้เองอะ แล้ว
ครับผม
โอ้ขายดีนะทุกคนรีบมานะครับด้วยราคามันที่ยังถูกถูกด้วยแหละ น่าจะไปไวอยู่นะครับแล้วก็ใครถามหา iPad ก็ยังมีอยู่ตัวนี้ นะ โอเคสัปดาห์นี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าแวะมาหาเฮียใหม่แล้วกันเฮียสวัสดีครับผมครับ